สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรฐา Channel นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะรฐาก็มาถ่ายให้ดูนะคะ บ่าวบัวน้อยนะคะ สมาชิกใหม่นะคะ นี่ก็สมาชิกเก่าก็ไปแล้วนะคะ สมาชิกใหม่ก็มานะคะ เจ้าบัวน้อยนะคะ กำลัง โตนะคะ อันนี้ก็พี่บ่าวก็ ไปเอามา เลี้ยงนะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ โอ้อันนี้ก็มานะคะคิวบิดนะคะ เจ้าคิวบิดนะคะ นี่ก็มาถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็ ล่ามไว้นะคะ ข้างๆนะคะ เพื่อให้มันกินหญ้านะคะ นี่โอ้ลิกกี้มานี่ ลิกกี้ ไปนอนที่ถนนนะคะ ชอบนะคะ แมวรฐาชอบไปนอนที่ถนนนะคะ บิด เสียชีวิตมาหลายครั้งแล้วนะคะ ชอบออกไปนอนเล่นนะคะ เพราะทางหน้าบ้านมันเป็นถนนนะคะ อันนี้เจ้าวัวน้อยก็เดินไปมาเดินไปมานะคะ แหมนี่นะคะ มาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เซมอนนะคะ กับ อย่างตังนะคะ ชอบมาเล่นที่ถนนนะคะนี่อันนี้ก็ซนนะคะ เจ้ากระตังนะคะ อยู่บนหลังคา ส่วนแม่แมวก็ชอบนอนบนหลังคานะคะ ทำอะไร นี่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็ เจ้าชาดำนะคะ กับ เขาช่องนะคะ เจ้าถนนเลยนะคะ อันนี้นะคะ เจ้าครองถนนนะคะ ไม่กลัวนะคะ แมวรฐาไม่กลัวนะคะ นอนกลางถนนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้รฐาก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ